ยกเลิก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 
ความหายนะของตลาดมาถึงแล้วครับ ลูกค้าจะเปลี่ยนทิศทันทีลูกค้าจะมาใช้บริการตลาดแห่งนี้ ตอน4 ทุ่มครับ ไปถึงตี 5จำไว้ตลาดกลางคืนตลาดกลางวันจะไม่มีสังเกตไหม ผมมาทำตลาดกลางคืนมานะครับผมรู้ แต่ผมอยากรักษาตรงนี้คงอยู่ตลาดนี้ ไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน ไว้เพื่อพวกเรา ไว้เพื่อชาติ ตลาดนัดจตุจักรเนี่ย
รังแก รังแกรังแกรังแก จริงๆท่านอย่าทำอะไรเลย ยิ่งท่านทำมายิ่งชิบหาย ช่วยอยู่เฉยๆเถอะ เรายินดีจ่ายค่าแรง เงินเดือนให้เจ้าหน้าที่ตลาดนัดจตุจักร แต่ขอค้าตลาดนัดจตุจักร กลับได้รับ สารพักจากท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ริดรอนสิทธิ์ ยึดสิทธิ์ ส่งสัญญาทาสลงมาให้ผู้ค้าตลาดนัดจตุจักร เราไม่อาจเซ็นได้ เราไม่อาจเซ็นได้ ท่านผู้ว่ายุคประชาธิปไตย ห้ามร้องเรียน ห้ามฟ้องศาลปกครอง ห้ามฟ้องศาลแพ่ง ห้ามฟ้องศาลอาญา ห้ามสารพัดเหลืออย่างเดียวที่ผอ.ตลาดและผอ.สำนักยังไม่ให้ผู้ค้าทำคือ ห้ามหายใจ เหลืออย่างเดียวที่เขาไม่ได้ห้ามเราคือห้ามหายใจนะคะ เดี๋ยวแบ่งปันสัญญาไปช่วยกันอ่านนะคะแล้วบอกเราซิว่าเราควรเซ็นไหม